สวัสดีครับ สาระพันคลิปเรามาดู วงจรไฟ วงจรไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ที่เกี่ยวข้องกับกุญแจของรุ่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอรุ่นแรกนะครับ อ่า อ่าก็ขอชื่นชมวิศวกรผู้ออกแบบนะครับของ Honda นะครับออกแบบได้สุดยอดมากอ่าสับสนเลย อ่าหลายเทคหลายครั้งนะถ่ายทำหลายเทคมากนะครับ อ่าไม่รู้จะผ่านอันนี้คือไม่มีการตัดต่อนะครับ อันไหนไม่ดีก็ลบออกถ่ายใหม่นะครับ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอรุ่นแรกหน้าตาเป็นไงก็เป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ารุ่นแรกที่ ภาษาบ้านๆว่าเวฟหัวเถิกนะครับเปลี่ยน ระบบจาก คาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีดนะครับ อ่าเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเปลี่ยน อ่าไม่นิดหน่อยละครับเปลี่ยนแปลงส่วนของเครื่องยนต์เปลี่ยน camshaft อ่าเปลี่ยนล้อแม่เหล็ก เปลี่ยนอุปกรณ์จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจากคาร์บูเรเตอร์เป็นหัวฉีดหน้าตาเป็นยังไง อ่าต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honda นะครับขอให้ขายดิบขายดีนะครับ Honda ไม่เคยหวง อ่ามีการอบรมตลอดเวลานะครับอ่ายกเว้นช่วงนี้ติดโควิดนะครับ ข้อมูลที่ได้มาจากการอบรมนะครับเอกสาร ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ เพราะว่า เผื่อเจอปัญหา ทั้งไม่ใช่ช่างและก็ช่างนะครับในช่างที่เปิดร้านนะครับก็จะได้แก้ปัญหาได้นะครับ สายไหนไปไหนยังไงนะครับสีสายก็ลง พยายามลงปากกาสีให้นะครับ อันนี้ผมวาด อัลเทอร์เนเตอร์นะครับล้อแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับอันนี้คือ rectifier regulator นะครับหรือแผ่นชาร์จอยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งแปลงไฟทั้งควบคุมไฟนะครับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ จะเรียกแผงชาร์จก็แล้วแต่นะครับ อี ซี เอ็ม อ่า รีเลย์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 รุ่นนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ มีเซ็นเซอร์จับเอียงด้วยนะครับเซ็นเซอร์จับเอียง มีไดโอด มีไดโอดด้วยนะครับไดโอดก็คือ กาอุปกรณ์ ที่บังคับให้ไฟฟ้า วิ่งได้ทางเดียวนะครับ วิ่งย้อนไปอย่างนี้ไม่ได้วิ่งมาได้ทางเดียวนะครับไดโอดก็จะติดตั้งอยู่ประมาณ คอนโซลเปิดคอนโซล แถวแถวคอรถนะครับใต้เบ้ากุญแจนะครับ อันนี้สวิตช์กุญแจพระเอกนะครับ ไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับ สวิตช์กุญแจเข้าหนึ่งออกหนึ่งนะครับ เข้าสีอะไรออกสีอะไรเดี๋ยวก็จะรู้กันทำไมต้องมีรีเลย์นะครับ วิศวกรฮอนด้าห่วงใยนะครับ ห่วงใยว่า ถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์ พวก เกี่ยวกับหัวฉีดนี่ใช้ไฟเยอะนะครับ ก็เลยออกแบบแผ่นชาร์จตัวใหญ่นะครับข้างในมีคอนเดนเซอร์ การผลิตไฟของ ขดลวด field coil ที่มากพอนะครับ เดี๋ยวแสงรู้สึกว่ามีแสงแดดรบกวนนะครับดูไม่ชัดเดี๋ยวย้ายหน่อยนะครับ ระบบแสงธรรมชาติถ่ายทำกลางท้องนานะครับเพื่อให้เงียบ ไม่มีเสียงรบกวน ยังมีอุตส่าห์มีแฟนคลับมาบีบแตร นะครับ อ่าต่อนะครับ อ่า ไฟที่ขึ้นมาผมไม่ได้วาด pulser coil นะครับก็เอาแต่เส้นเดียวเส้นหลักคือ single phase เลยนะครับขึ้นมาเฟสเดียวสีขาวนะครับ ตรงมาที่แผ่นชาร์จเลยนะครับสีขาวเป็นไฟกระแสสลับนะครับ อพอเข้าไปในแผ่นชาร์จแผ่นชาร์จมีทั้งหมดห้าเส้นนะครับมีเขียว ground แดงไฟบวก แดงขาวก็ไฟบวกนะครับแล้วแยกกันไปทำงานนะครับสีเหลืองก็ไม่ต้องแปลงก็ได้นะครับ เป็นไฟกระแสสลับ อันนี้กระแสตรงนะครับแดงกับแดงขาว สีเหลืองคือไฟแสงสว่างนะครับก็จะไปผ่านอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ ไฟหน้านะครับสวิตช์เปิดปิดสวิตช์สูงต่ำก็จะเปลี่ยนสี ไปตาม ที่ผ่านอุปกรณ์นะครับ สายสี ต่อไปสายแดงขาวนะครับ สายแดงขาวก็จะมาที่รีเลย์ เดี๋ยว รีเลย์นี่มันทำไมมีมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับแต่ในวงจรนี้มีสามตัวนะครับ ตัวที่สี่นี่มันจะมาควบคุมปั๊มติ๊กนะครับ สายแดงขาวนี่เป็นไฟ ดี ซี ไฟบวกแล้วนะครับ ก็จะไปที่เข้ารีเลย์ควบคุม ตัวนี้เป็นรีเลย์ควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ไฟมันก็จะวิ่งไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เขาทำไมเขาต้องต่อแบบนี้กรณีแบตเตอรี่เสื่อมนะครับเดี๋ยวค่อยพูดต่อไป แดงขาวไปรอที่รีเลย์นะครับข้ามไปไม่ได้หลักการของรีเลย์ก็จะมี contact เห็นไหมครับ สายต่อไปสายสีแดงนะครับ ที่แผ่นชาร์จก็จะมีสายตามนี้เลยนะครับที่หน้ารถนะครับ สายสีแดง ก็จะต่อมานี่นะครับไฟบวกเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับเจอไดโอดไดโอดคือไฟวิ่งได้ทางเดียวไปไม่ได้ก็จะมานี่นะครับ อ่าแล้วก็วิ่งผ่านขดลวดของรีเลย์ทั้งสองตัวเลยครับรีเลย์ตัวนี้คือรีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณนะครับ ไม่ให้ ไฟสัญญาณติดนะครับ ต้องผ่านรีเลย์ก่อน อ่าแล้วก็จะวิ่งมานี่นะครับผ่านขดลวดวิ่งมานี่ ไปที่กล่อง นะครับ ลงกราวที่ อี ซี เอ็ม อี ซี เอ็ม ย่อมาจาก Engine Control Module ใช่หรือเปล่าครับ อ่าก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกแยกหนึ่งก็จะมานี่นะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจ นะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจแล้วก็ ออกจากสวิตช์กุญแจเข้าแดงนะครับออกจากสวิตช์กุญแจเป็นแดงดำนะครับสายสีแดงดำนะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นแรกนะครับ แดงดำก็จะมาต่อแยกผ่านรีเลย์ อีกทีนึงนะครับรีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์หลักนะครับ main relay นะครับ อ่าก็ ผ่านขดลวด ทางหนึ่งแล้วก็ไปรอที่จะข้ามไปใช้งานนะครับ มีหน้า contact เหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าข้ามไปได้ก็จะไปนะครับเปลี่ยนสีเป็นดำน้ำเงินนะครับ ดำน้ำเงินนี้ก็จะไปเลี้ยงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับหัวฉีดทั้งหมดนะครับคอยหัวเทียนหัวฉีดปั๊มติ๊ก อี ซี เอ็ม เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ อ่า แล้วจะสร้างสนามแม่เหล็กได้ยังไงก็คือผ่านขดลวดในตัวรีเลย์แล้วก็จะออกเป็นแดงขาวนะครับ เพื่อจะหาจุดลงกาวเขาก็จะต่อเซ็นเซอร์จับเอียงดักนะครับอีกทีนึง เซ็นเซอร์จับเอียงตัวนี้ก็จะอยู่ระหว่างขาอยู่ประมาณหัวเบาะนะครับ ทำงาน ตั้งแต่ ถ้าเกินบวกลบสี่สิบห้าองศานะครับ หมายความว่ารถล้มนี่ก็จะตัดไฟนะครับลงกราวไม่ได้นะครับถ้ารถตั้งอยู่ก็ เปิดกุญแจปุ๊บในเสี้ยววินาทีนะครับพูดเหมือนจะยาวนะครับมันก็จะรีเลย์หลักก็จะทำงานดังแก๊กดูดเลยนะครับ ดูดแล้วก็ปล่อยไฟ นะครับถ้าหากแบตเตอรี่มีนะครับถ้าไม่มีก็ ก็พร้อมที่จะดูด contact นะครับ เมื่อเราคลิกสตาร์ทนะครับเกิดไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็จ่ายออกมาตามนี้นะครับสีเขียวก็เป็น ground ให้แผ่นชาร์จนะครับ ตามนี้เลยไฟก็จะออกมา แรกๆจาก แรงคนสตาร์ทนะครับไฟก็จะออกมาไม่ถึงสิบสองโวลต์นะครับ กรณีสมมติว่าตอนนี้แบตเสื่อมนะครับแบตเสื่อมแบตเตอรี่เสื่อมแล้ว สองใช้รถมา สองถึงสาม ปีนะครับไม่มีตังค์ซื้อแบต เราคลิกสตาร์ทไฟออกมาน้อยนะครับ อี ซี เอ็ม รู้นะครับ สมองกลรู้เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าไฟออกจากเส้นนี้นะครับมีสามแยกมานี่มานี่ ผ่านขดลวดลง ground ที่ อี ซี เอ็ม มันไม่ถึงสิบสองโวลต์ใช่ไหมครับ ถ้ามาน้อยกว่าสิบสองโวลต์ก็ไม่อนุญาตให้ลง ground นะครับ รีเลย์สองตัวทำงานไม่ได้ ทำให้ไฟที่ผลิตออกมา จะไป เพื่อจะข้ามไปชาร์จลงแบตที่สายแดงเหลืองเนี่ยผ่านฟิวส์ชาร์จลงแบตไม่ได้ไม่ดูดนะครับรีเลย์ไม่ทำงาน ตัวนี้ก็ลง ground ไม่ได้ก็ไฟสัญญาณนะครับจาก ผ่านฟิวส์รองดำแดง นะครับ ข้าม contact มาเป็นดำ ไปเลี้ยงไฟสัญญาณต่างๆไม่ได้ทั้งไฟเลี้ยวแตรนะครับ สวิตช์ stop เบรกนะครับ ก็จะโดนดักด้วยรีเลย์นะครับ ก็สรุปว่าตัวนี้คือรีเลย์ดักไฟสัญญาณ รีเลย์ดักไฟชาร์จลงแบตเตอรี่ รีเลย์หลัก รีเลย์ main relay ตัวนี้นะครับ แล้วก็รีเลย์ควบคุมปั๊มติ๊ก กรณีมีไฟฟ้าก็สบายเลยนะครับแบตเตอรี่เต็มเปี่ยนะครับ ไฟก็จะวิ่งออกจากแบตผ่านฟิวส์หลักนะครับ ผ่านฟิวส์หลักไปรอ ผ่านฟิวส์รองด้วยนะครับต่ออนุกรมกันนะครับฟิวส์สองตัว ผ่านฟิวส์รองแล้วก็รอที่จะข้ามไปเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟสัญญาณต่างๆนะครับ แล้วก็จะผ่านมานี่นะครับ ผ่านมานี่ ผ่านไดโอด ผ่านไดโอดได้ก็วิ่งมานี่ด้วยนะครับ ไปไหนได้ไปหมดนะครับ มานี่ด้วยมานี่ก็รอ เข้ามานี่ ผ่านขดลวดสองตัวต่อขนานกันเห็นไหมครับ มานี่ด้วย แล้วก็ลง ground ไฟมา สิบสองโวลต์ อี ซี เอ็ม อนุญาตนะครับ มีข้อความเข้าขออภัยครับ ขออนุญาตลงกาวหน้า contact พวกนี้ก็จะทำงาน เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีนะครับ อันนี้คือ ที่ออกแบบมาอย่างนี้ เพราะว่า วิศวกร Honda ห่วงใย ห่วงใยออกแบบได้ดีมากนะครับ ห่วงใยกรณีแบตเราไม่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 พร้อมใช้งาน หรือไม่มีมันเสื่อม มันพังนะครับ แบตเตอรี่มันหมดอายุเร็วนะครับ ก็ จะดักไว้หมดเลย หรือไฟสัญญาณนี่เคยเห็นไหมครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ ไฟเบรกสวิตช์ stop เบรกค้าง เปิดกุญแจ แบตเตอรี่อ่อนๆก็แดงยังไม่ทันเบรกก็แดงนะครับ stop เบรกมันค้างนะครับ มันก็จะเกิดการกินไฟทำให้ไฟที่จะมาเลี้ยง อุปกรณ์ที่ต้องจำเป็นก็คือระบบหัวฉีดนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยทำรีเลย์นี้ดักไว้นะครับ ต้องชื่นชมว่าออกแบบได้ไงคิดได้ยังไงนะครับ มันก็จะมีสีสายประมาณนี้นะครับ ดูนะครับจากแบตเตอรี่สีแดงผ่านฟิวส์หลัก ก่อนจะไปฟิวส์รองนี่แดงเหลืองนะครับ ผ่าน ฟิวส์รองจากแดงเหลืองเป็น ดำแดงนะครับ ดำแดงก็จะไปรอที่รีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณนะครับ แดงเหลืองก็จะมา รีเลย์ควบคุม ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราผ่านไดโอดมาเป็นแดงนะครับ แดงอีกแล้วนะครับแดง แดงนี่ก็จะไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็มาจากแผ่นชาร์จ นะครับ เปิดกุญแจมันก็มานี่ก็ไม่เป็นไรข้างในวงจรมีไดโอดนะครับ มันก็จะไปที่สวิตช์กุญแจข้ามสวิตช์กุญแจเป็น แดงดำนะครับ แล้วก็ จะเอา ผ่านเซ็นเซอร์จับเอียงก่อนแล้วก็ดูดหน้า contact ทำให้แดงเนี่ยข้ามมา ดำ น้ำเงินนะครับดำน้ำเงินก็จะเป็น main นะครับอันนี้ main ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์หัวฉีดนะครับ รวมถึง อี ซี เอ็ม นะครับ อี ซี เอ็ม ก็ใช้สาย ดำน้ำเงินนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมเราคลิกสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับแล้วแบตเตอรี่จะมีไม่มีตัวนี้ก็จะจัดการนะครับแผ่นชาร์จก็จะจัดการจ่ายไฟทั้งหมดนะครับทั้งไฟเลี้ยว ไฟสัญญาณต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่เสถียรเหมือนรถปกตินะครับเหมือนรถทั่วไปที่ไม่เป็นระบบนี้นะครับ บีบแตรก็จะดังแบบไม่เต็มใจเปิดไฟเลี้ยวก็จะติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอรุ่นแรกนะครับ ยอดจำหน่ายอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่ครับรุ่นนี้ แต่เป็นการออกแบบที่สุดยอดนะครับยอดเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ หวังว่าจะ เจอปัญหาก็ดูคลิปนี้แก้ไขนะครับสีสายไปไหนยังไงนะครับตามนี้นะครับ ออกจากแผ่นชาร์จเส้นนี้ แดงขาว แดงล้วนเขียวกราวเหลืองไฟแสงสว่างนะครับ ไฟที่ขึ้นมาจากล้อแม่เหล็กสีขาวนะครับ ไฟที่ออกจากรีเลย์ทั้งสองตัวรีเลย์ควบคุมสัญญาณรีเลย์ควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่ลงกาวที่ อี ซี เอ็ม เหลืองเขียวนะครับเหลืองเขียวเส้นนี้เหลืองเขียวนะครับเข้าช่องไหนไม่รู้ไปดูที่ อี ซี เอ็ม ก็จะเจอสายสีเหลืองเขียวนะครับ ไฟเลี้ยง น้ำเงินดำน้ำเงินนะครับ ไฟเข้า สวิตช์กุญแจเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าแดงออก แดงดำนะครับไม่ใช่ดำแดงนะครับ แดงดำ อันนี้ดำแดงคนละสีนะครับ แต่ รุ่นต่อไปอุปกรณ์พวกนี้อาจจะหายไปนะครับเพราะว่ายิ่งเยอะ มันอาจจะดีมีข้อดีข้อเสียนะครับเดี๋ยวไปดูเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารุ่นสองนะครับไฟเลี้ยวบังลมว่ามันวงจรไฟมันจะเหมือนกันไหมนะครับมันหายไปจริงหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ